สนับสนุนโดย อิลิเซ่ Moisture Up สีสันที่มอบคุณค่าบำรุงผิว
และตอนนี้นะคะน้องบีมก็มาอยู่กับรายการ Premium Please นะคะในด่านสุดท้ายแล้วค่ะ นั่นก็คือเรื่องของการแต่งหน้าด้วยเครื่องสำอางอิลิเซ่นั่นเอง แน่นอนค่ะ เราก็มีผู้เชี่ยวชาญนะคะ makeup artist ประจำรายการของเราพี่ตั้นนะคะ อยู่กับน้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องบีมค่ะ อยากจะ make over เป็นใครนะ
พี่คริสหอวังค่ะ
พี่คริสหอวังเคยสังเกตหรือเปล่าว่าปกติพี่คริสแต่งหน้ายังไงบ้าง
เขาจะแต่งเขาจะเน้นตาค่ะ
อือหือ
ใช่มีกรีดอายไลเนอร์หนา
ใช
แล้วเราชอบเคยแต่งแบบนั้นไหม
่
ๆเคยค่ะมีโอกาสได้แต่งบ้างค่ะ
แล้วเวลาเราแต่งหน้าเรามีปัญหาอะไรที่เราเจอบ้าง
ปัญหาที่เจอนะคะจะมีความรู้สึกว่าหนูเป็นคนหน้าเล็กอะค่ะแต่เวลาถ่ายรูปมามันก็ยิ่งตอบ
อืม
อื
อ๋
ใช่
ม
อ
หนูอยากจะแบบให้ให้ให้มันดูอิ่ม
ดูอิ่มๆ
อ
อิ่ม
ดูแบบมีน้ำมีนวลนี้
า
ไม่น่าเชื่อว่าคนที่ผอมเขาก็มีปัญหาเหมือนกัน ส่วนเราคนที่มีเนื้อหน้าดูอิ่มในชีวิตจริง บางทีมันก็จะดูอืดไปในรูปนะคะ
ก็อยาก <chuckles>
เราก็ต้องเฉดเออวันนี้แปลกดีเป็นโจทย์ใหม่ให้พี่ตั้นด้วยนะคะอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ
ใช่ ได้ครับ อา เรามาเริ่มกันเลย แต่ว่าเมื่อกี้เนี้ยนะครับ เราได้เตรียมผิวน้องแล้ว จริง ๆแล้วผิวน้องเป็นคนที่ผิวดีมากนะครับ
ค่ะ
คือผิว ผิวใส ๆ ก็ผิวสไตล์คริสเลย
อือหือ
นะครับขาว ๆ ใส ๆ แล้วก็เราก็จะลงในส่วนของ base นะครับ แล้วก็ที่มี เอส พี เอฟ สิบห้า นะครับ เบา ๆ ไปให้ทั่วหน้านะครับ แล้วก็ ลงคอนซีลเลอร์นิดหน่อยนะครับอย่างใต้ตานิดนึง
ค่ะ
แล้วก็สันจมูกนะครับ ลบรอยแดง แล้วก็รอยคล้ำรอบดวงตานิดนึงนะครับ ด้วยคอนซีลเลอร์ของ Elise ลงนิดเดียวแล้วก็เกลี่ยให้ทั่วนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าผิวดีอยู่แล้วเนี่ย จริงๆก็ข้ามส่วนของการลงรองพื้นไปเลยนะฮะ
ค่ะ
เราก็จะมาดูในส่วนของ พวงแก้มนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาใช้เป็น blush เอ่อ Butterfly รุ่นนี้ที่เป็นครีมนะครับ ลงเบาๆ
ค่ะ
เพราะว่าผิวน้องดีมากนะครับ ก็คือใช้แค่คอนซีลเลอร์แล้วก็ลงเป็น
อืม
blush Butterfly ให้ดูมีสีสันนะครับ เป็นเรื่อยๆแค่นั้นเอง น้องอยากเป็นคริสหอวังเนาะ
ค่ะ
คริสเนี่ยเขาก็จะเน้นในเรื่องของขอบตาเข้มๆหน่อย มีอายไลเนอร์ที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับ อ่ะ เรามาเริ่มลงมือกันเลยนะครับ เราได้สีตาแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะใช้สีที่เป็นลักษณะเป็นเทาเป็นเหมือนกึ่ง smoky นะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาเน้นนะครับ ในส่วนของโครงตาให้เป็นสไตล์ของคริสนะครับ อ่ะ ลงสีแรกนะครับ สีออก สีอ่อนหน่อยนะครับ ก็คือสีไฮไลท์นั่นเองนะครับ ลงให้ทั่วเปลือกตา สีไฮไลท์เนี่ยสามารถลงแบบเขาเรียกว่า เต็มรูปเปลือกตาได้เลย พอเราได้สีสว่างแล้วนะครับ หรือสีไฮไลท์แล้ว ต่อมาเราก็มาเลือกสีที่ขยับขึ้นมานะครับ เป็นสีออกเทาๆหน่อยนะครับ สีนี้นะฮะ ไล่เบาๆ ปกติแต่งตาเข้มไหมคะ
ไม่ไม่ได้บ่อยอะค่ะมีเฉพาะเวลาออกงานหรือว่า
อ๋อ แต่วันนี้เราจะเน้นในเรื่องของอายไลเนอร์นิดนึงเนาะขอบตานะคะ ตาโอเค สีสุดท้ายเลยเราก็จะใช้สีเข้มเหมือนเดิมนะคะเป็นตัวกำหนดทำให้ตานั้นดูโตขึ้นนะคะช่วยในเรื่องของการทำให้โครงตานั้นชัดขึ้นนะคะแต่ในสไตล์ของคริสเนี่ยเขาจะเขียนเป็นตากลมและเบลอขึ้นไปก็เป็นกึ่ง smoke smoky เบาๆนั่นเองนะคะแล้วก็ ไม่ต้องเจาะบล็อกเป็น V shape นะคะให้เป็นแบบฟุ้งๆอ่าฟุ้งๆด้วยทั่วตาได้เลยสีเข้มนี่ไม่จำเป็นจะต้องมาแค่ปลายตาอย่างเดียวนะคะในลักษณะของในลุคต่างๆก็อาจจะเปลี่ยนได้ก็คืออาจจะเอาสีเข้มเขาเรียกว่าตาชิดขอบตาแล้วก็
อ๋อเราสามารถฟุ้งให้ทั่วตาได้เลย
blend ขึ้นก็เรียกว่าตากลมนั่นเองนะคะแต่งตาแบบเบลอขึ้นเป็นกึ่ง smoky เบาๆนะคะไม่เยอะมาก อ่า ต่อไปนี้เนี่ยเราจะมาดูในเรื่องของขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาเขียนด้วย Eyeliner Elise Super Smart Proof นะครับที่ใช้ง่ายๆแบบนี้นะครับก็มองบนนะคะอ่าเราจะเขียนขอบตาล่างก่อนนะคะชิดขอบตาแต่ว่าเราจะเขียนแบบเต็มรูปตานะคะ
อืม
เขียนมาถึงตรงนี้เลยนะ พอเราเขียนอายไลเนอร์บนล่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับดวงตาก็จะคมขึ้นแต่ว่าเราจะมี
ค่ะ อืม
trick อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเราก็จะใช้สีที่แบบว่าสีเข้มที่เราทาเมื่อกี้นะครับใช้พู่กันเล็กๆทานะคะแตะทับอายไลเนอร์ลงไปนะคะตาเนี่ยจะได้คมขึ้นแต่ว่าจะเป็นลักษณะเหมือนเบลอๆลงมาเป็นในสไตล์ของคริสหอวังนะคะเห็นไหมตาก็จะอีกอย่างหนึ่งตัวนี้ก็จะช่วยให้
ค่ะ
liner เนี่ยไม่เปรอะด้วยในระหว่างวันด้วยนะคะเพราะว่าการเขียนอายไลเนอร์เส้น
ค่ะ
เข้มๆเนี่ย ก็จะทำให้เปรอะง่ายแต่ว่าถ้าเราทับด้วยอายแชโดว์ลงไปนะคะ
ค่ะ
ก็จะทำให้ตานั้นไม่เปรอะด้วยแล้วก็ดูสวยด้วยนะครับอ่าต่อมาเราจะมาปัดมาสคาร่ามาสคาร่าเราก็เลือกใช้มาสคาร่า Elise รุ่นนี้นะครับหัวแปรงก็จะปัดง่ายนะครับปัดทับไปได้เลยนะครับเพราะว่าพอเราเราติดขนตาปลอมแล้วเนี่ยเราจะให้มันดูเป็นธรรมชาตินะครับเราก็จะเอ่อปัดจากข้างล่างนะครับไล่ขึ้นเพื่อให้ ขนตาปลอมกับขนตาจริงนั้นไปในทางเดียวกันนะครับ
ค่ะ
โอเค
ตาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แน่นอนตอนนี้คุณผู้ชมอาจจะคิดเหมือนอลิสคือ คิ้ว
คิ้ว
คิ้วหายไปไหนนะคะ ต้องมาเติมคิ้วกันหน่อย
ใช่แล้วก็ยิ่งคิ้วของน้องเนี่ยเขาจะเป็นคิ้วค่อนข้างจะเส้นเล็กนะครับเราก็จะมาใช้ดินสอเขียนคิ้วนะครับ
ค่ะ
Auto Eyebrow นะครับซึ่งเป็นดินสอเขียนคิ้วที่เป็นลักษณะเป็นหมุนขึ้นมานะครับแบบง่ายๆมีแปรงนะครับปัดเบาๆนะครับให้จัดทรงคิ้วก่อนแล้วก็มาเริ่มเขียนคิ้วกันเลยนะครับวิธีการเขียนก็ง่ายๆเหมือนเดิมนะครับก็คือเขียนจากตรงท้องคิ้วไปก่อนสร้างโครงคิ้วก่อนน้องเขาคิ้วเล็กนะครับเราก็เขียนให้ มีขนาดคิ้วที่ค่อนข้างจะใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับตรงหัวคิ้วนี้อย่าเพิ่งไปเขียนนะครับให้เราเขียนจากปลายคิ้วไปก่อน นะแล้วเราก็เอาส่วนของแปรงนะคะมาปัดเดี๋ยวหัวคิ้วก็จะมาเองโดยธรรมชาตินะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของคิ้วนะครับขั้นตอนต่อไปเนี่ยพี่ขอเพิ่มในส่วนของตรงคิ้วนิดนึงก็คือเราจะใช้ในส่วนของสีฝุ่นนิดหน่อยนะครับในส่วนของหน้าคิ้วนะครับคือการปัดเบาๆนะครับให้สีคิ้วนั้นดูเป็นธรรมชาติเพราะว่าจริงๆแล้วคริสเนี่ยเขาเขียนคิ้วเขาก็จะไม่เขียนคิ้วเข้มมากนะคะก็จะเขียนเป็นสีน้ำตาลที่หัวคิ้วเบาๆนะครับก็จะใช้
อืม ค่ะ
รุ่นนี้นะครับปัดเบาๆแล้วก็เอาเศษที่เหลือเนี่ยมาทำเป็นในส่วนของโครงจมูกได้นิดหน่อยนะครับอ่า ต่อมานะครับพอคิ้วเสร็จตาเสร็จแล้วนะครับต่อมาเราก็จะมาดูในส่วนของลิปสติกวันนี้อยากเป็นลุคแบบเข้มเพราะว่าคริสเขาก็จะมีในส่วนของการทาปากบางครั้งก็อ่อนเป็นนูดด้วยนะครับเป็นแล้วก็บางครั้งก็จะเป็นแบบเข้มไปเลยก็ได้เหมือนกันเพราะว่าเขาจะทำได้สองลุคนะครับวันนี้เราอยากเป็นเข้มๆเนาะอ่าได้ค่ะเดี๋ยวพี่เลือกสีลิปสติกก่อนนะคะ
ค่ะ สีเข้มนิดนึง ค่ะ ค่ะ
ก็เรียบร้อยแล้วนะครับลุคของน้องเนี่ยนะครับก็อย่างที่บอกนะครับลุคคริสหอวังแต่ว่าในมาในสไตล์ของปากสีเข้มนะฮะ
ค่ะ
สีก็ได้ตามนี้เลยนะครับ แล้วเราก็จะมาดูในส่วนของการ blush นะครับหรือปัดแก้มแต่เมื่อกี้เราลงเป็นโครงไว้แล้วนะเห็นไหมครับว่าก็จะมีในส่วนของโครงแก้มที่แบบดูมีความเป็นสีออกระเรื่อระเรื่อแล้วแต่เราก็จะมาเพิ่มนิดนึงแต่ถ้าเราปากเข้มแล้วเนี่ยนะครับสี
อือหือ
blush เราก็จะไม่ แบบไม่ต้องเข้มมากนะครับให้เราใช้สีที่เป็นแบบว่าออกเป็นสีออกอมส้มพีชพีชนิดนึงนะครับช่วยหน่อยนึงนะคะอ่าแค่นี้พอนะคะเบาๆสองข้างนะคะปรับให้เท่าๆกันนะครับ
อ๋อ สำหรับด่านนี้นะคะ น้องบีมค่ะ ก็ได้มีการแต่งหน้านะคะ ที่เหมือนกับพี่คริสหอวังเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็มีผลิตภัณฑ์นะคะ เป็นเครื่องสำอางจาก อิลิเซ่ มอยจับสีสันที่มอบคุณค่าบำรุงผิวมอบให้กับน้องด้วยค่ะ แล้วก็ต้องขอบคุณพี่ตั้นด้วยนะคะ makeup artist ประจำรายการของเรานั่นเองค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ อ่า
สนับสนุนโดย อิลิเซ่ Moisture Up สีสันที่มอบคุณค่าบำรุงผิว